คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีกันอีกรอบนะคะ วันนี้มากับคลิปที่2นะคะ กับทุน210นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่น bet หนักๆ bet 30นะคะ กดเทอร์โบแต่จะยังไม่ auto จำนวนนะคะ เล่นไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ปรับขึ้นปรับลงกันค่ะคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ free spin เข้าเป็นที่เรียบร้อยในเวลา 27 วินาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเล่น free spin กันนะคะทุกคน เกมแจกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวหมด free spin แล้วเราจัด bet เพิ่มไปอีกนะทุกคน เป็นเกมไวอีกหนึ่งเกมนะคะวันนี้ ซึ่งทุนก็ไม่ได้ เต็มกระเป๋าเหมือนคลิปที่แล้วนะคะเอาทุนมาแบบว่าพอหอมปากหอมคอนะคะ คลิปที่แล้วเอามาสักเขินเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ เพิ่ม bet 60 กันเลยนะคะ เอาโอเคค่ะ ได้แจกันอีกนะคะทุกคน มงกุฎอยู่ผิดตำแหน่งไปหน่อยนะคะทุกคน ไม่งั้นก็ได้มงกุฎอีกนะคะ เราก็ เล่น bet 15หรอ โอเค โอเค เอ้ย ทำไมลด bet แล้วมันเป็นเช่นนี้ บอกแล้วนะทุกคน ไอ้สูตรเพิ่มเพิ่มลดลดนี่มันน่ากลัวนะทุกคน น่ากลัวตอนที่เราลดแล้วมันแบบแจกอะทุกคน 2 ครั้งนี่คือฟันเละเลยนะ ตอนนี้ได้กำไรมา ประมาณหนึ่งแล้วนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะมาไวนะคะ แต่ไม่รู้จะได้ไปไวหรือเปล่านะคะ เพราะอยากได้คลิปสั้นๆทุกคน เมื่อวานเจอคลิป10 นาทีไปไม่รู้จะพูดอะไรเลยค่ะทุกคน ก็พูดสลงสเล้งทุกคนจะรำคาญเอานะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้จีจี้ด้วยนะคะ จะได้มีแรงนะคะทำคลิปสนุกๆแบบนี้ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่น bet 30 auto 10 ครั้งนะคะทุกคน โอเค ไม่ได้นะคะ เอายังไง โอเค โอ้โห ได้แค่รอบเดียวนะทุกคน ได้แจกันอีกนะคะ ชึบได้อะไรอีกไหม โอ้โหไม่เป็นไรนะทุกคนได้ทีเดียวทั้งนั้นเลยอะทุกคน โบนัสจะมาหรือเปล่านะไม่ค่อยเห็นลายโบนัสเลยอะ โอ้สวยค่ะ แจกันอยู่ผิดตำแหน่งไปหน่อยนะทุกคนไม่งั้นก็สวยเลยนะทุกคนเฮ้ยมีลายโบนัสแล้วค่ะทุกคน โบนัสต้องมาแล้วนะคลิปนี้อ่ะ เดี๋ยวเราปรับ bet เป็น bet 45 auto 10 ครั้งนะคะเดี๋ยวเราจะ ดูเชิงก่อนว่า45 45เดี๋ยวดูเชิงก่อนว่า มันแจกไหมนะคะไม่แจกเดี๋ยว up bet เลยนะทุกคน ว่าวไป3ทีนะคะทุกคน พอกันทีนะคะ up bet เลยดีกว่านะคะ ชึบ เอ้ยจะหมดแล้วโอเค ช็อตช่วยชีวิตนะคะทุกคน เมื่อกี้นี่คือใจตกไปอยู่ที่กระตุ่มแล้วนะทุกคน โอเค ชื่นใจนะคะทุกคน มาแล้วนะคะเดี๋ยวหมด bet 60นะคะขอจบเกมเลยนะคะพี่ๆก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าเจอเมื่อกี้ไปเหลือ100กว่าบาทใจตกไปอยู่ที่กระตุ่มนะคะมีช็อตช่วยชีวิตไว้นะคะทุกคน ก็สำหรับ เกมโรม่านะคะวันนี้นะคะสูตรสล็อตโรม่าพี่ๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจี้มีเทคนิคมี trick ดีๆมาแนะนำอีกนะคะจี้มาทำคลิปให้พี่ๆรับชมกันอีกนะคะ แล้วเจอกับจี้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ